เจ้าตัวนี้กระจังหน้าเนี่ยก็คือเป็นแบบ Diamond Grille ปกตินะครับ เหมือนกับ AMG ธรรมดา แต่ความพิเศษนะครับ ให้ดูตรงนี้ นี่นะครับให้กล้องแพนให้ดู เบาะมันพิเศษยังไง นี่ดูตัวนี้ นะครับ มีแถบขาว ให้ฟืบ สวัสดีครับ ผมแฟรงค์แมทคาร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวรถรุ่นหนึ่งดีกว่าที่เป็นรถที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็สวยมากๆในท้องตลาดนะครับ ก็คือเจ้า Benz CLA 250 AMG นะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวพิเศษ White Art Edition นะครับ ก็คือก็ราคาเขาเป็นตัวพิเศษที่ราคาแพงที่สุดของรุ่นเขานะครับ เจ้าตัวนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่อยากใช้คำว่าถูกที่สุดในตลาดละกัน แต่ผมว่า top 3อ่ะต้องมีคันนี้ที่ว่าราคาแบบว้าวว้าวมากๆนะครับ ก็คือราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยแค่ 43,000 กิโลเมตรนะครับ ประวัติศูนย์ด้วยนะครับ ประวัติศูนย์เบนซ์เลย ไม่เคยชน ไม่เคยทำสีนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น กุญแจ 2 ดอกครบนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้นะครับ แล้วเราก็รับประกันทั้งเรื่องเลขไมล์ทั้งเรื่องอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเจ้า CLA 250 White Art Edition ตัวนี้มันพิเศษยังไง มันสวยยังไง มันต่างยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันก่อนเลย เจ้าตัวนี้กระจังหน้าเนี่ยก็คือเป็นแบบ Diamond Grille ปกตินะครับ เหมือนกับ AMG ธรรมดา แต่ความพิเศษนะครับ ให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ที่ปกติเนี่ยเขาจะเป็นสีโครเมียมทั้งเซตของเขาเลยก็คือเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่ตรงนี้ทำมาให้เป็นตัวแบบ ดำเงานะครับ ก็คือเพิ่มความดุดันเข้าไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงโลโก้เนี่ยถ้าสังเกตนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาตรงนี้ นี่ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ชุดแต่ง part ด้านหน้าก็ไม่ใช่โครเมียมนะครับ แต่ก็จะเป็นสีดำ คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าพอรถมันเป็นสีดำมันก็เลยอาจจะดูไม่ชัดว่ามันพิเศษกว่าตัวธรรมดายังไงนะครับ เพราะว่ามันก็จะดำกลืนไปกับรถเลยนะครับ แต่มันก็เพิ่มความดุดันของมันเข้ามานะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบใหม่แล้วเป็นตัว minor change นะครับ ก็คือ มีไฟ LED daytime running light ก็คือจะติดตลอดนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ LED High Performance เหมือนเดิมปกตินะครับ ล้อแม็กขอบ 18 เนาะ แล้วก็ต่างกับตัวธรรมดาเนี่ยก็คือตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ด้านข้าง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น AMG ธรรมดาก็จะเป็นสีเงินเหมือนกับด้านหน้านะครับ แต่ตรงนี้ด้านข้างก็จะทำมาเป็นสีดำให้ล้อเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความดุดันเข้ามาในตัวของเขาเองนะครับ โอเค ด้านหน้าก็คือคร่าวๆประมาณนี้เอาแบบรีวิวกันง่ายๆเลยนะว่าแบบมันต่างกันยังไงดูง่ายๆนะครับว่าตัวของเราเนี่ยมันพิเศษกว่าตัว AMG ทั่วไปธรรมดายังไงบ้างนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวพาไปดูกันที่ด้านหลังนะครับว่า สวยไหมแล้วเป็นยังไงบ้างกับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ด้านหลังกันนะครับไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ LED นะครับก็คือเป็นเส้นสายสวยงามเลยนะครับด้านหลังนะครับมาพร้อมกับ รูปทรงท่อแบบออกสองข้างนะครับก็คือท่อคู่เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับที่มันจะเป็นชุดแต่งAMG แต่ว่าจะเป็นสีดำนะครับก็คือมันเป็นเฉพาะพิเศษของ White Art Edition นะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับ โอเคส่วนด้านหลังก็ ที่เก็บของกว้างขวางนะครับ กว้างขวางสบายๆเลย เก็บกระเป๋ากอล์ฟเก็บอะไรได้สบายๆนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันที่ด้านในว่าเจ้าตัว CLA White Art Edition ตัวนี้มันสวยยังไงแล้วมันต่างกับตัว CLA ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ผมให้ดูก่อน นี่นะครับความพิเศษของเจ้าตัว White Art Edition เนี่ยคือถ้าเป็นทั่วไปนะครับตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับสีเงินเงินเงาเงาเลยแต่ตัวนี้เขาทำมาเป็นสีดำที่แบบว่าเป็นดำเงานะครับดำเป็นโนดำเงาเลยนะครับก็เพิ่มความดุความสวยงามของรถ พิเศษกว่าตัวปกติเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Keyless Go ด้วยนะครับเป็น Keyless Go แล้ว นี่นะครับตัว White Art Edition เนาะ นี่เย็บด้วยด้ายขาวนะครับสวยงามด้ายขาว White Art Edition ตามคอนเซปต์เขาเลยนะครับแผงข้างเป็น Alcantara นะครับ ให้ความหรูสวย นะครับเนียนๆเลย นี่ส่วนตัวภายในนะครับให้กล้องแผนให้ดู เบาะมันพิเศษยังไงนี่ดูตัวนี้ นะครับมีแถบขาว ให้ฟืบสวยงามนะครับก็คือเป็นเบาะหนังนะครับแล้วตรงกลางก็คือเป็นผ้า Alcantara นะครับแล้วก็มีแถบขาวคาดไว้ด้วยเพิ่มความเป็นก็คือเป็น White Art Edition ตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะครับก็คือเพิ่มความหรูหราพิเศษ สวยด้วยหรูด้วยนะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันเลยเอาแบบบ้านๆเลยเนาะว่าถ้าเราเป็นคนใช้งานอ่ะ เราจะเห็นอะไรบ้างในรถของคันนี้เราเห็นอะไรบ้างออปชันอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเอาที่ตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ก็เป็น push start แล้วนะครับง่ายๆเลยเหยียบเบรกกดสตาร์ทหนึ่งที เป็น push start แล้วง่ายๆเลย นะครับเฮ้ยพวงมาลัย feeling ดีมากนะเวลาจับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับนี่ผมให้ดูตรงนี้ ที่มันจะไม่เหมือนกับตัว AMG ธรรมดาหรือว่าตัวไหนนะครับก็คือ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ แต่ตรงนี้เป็นคล้ายๆหนังกลับ ก็คือเป็นกึ่ง Alcantara เลยอะแล้วคือเวลาเราจับไปเนี่ย feeling มันได้มาก มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มเหมือนเราจับขนสัตว์แบบบอกไม่ถูกนะครับ แต่ว่า feeling ดีมาก แล้วก็กระชับกว่าเดิมด้วยไม่ลื่น นะครับ นี่สวยมากสวยมากนะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction มี paddle shift ให้ซ้ายขวานะครับ เกียร์ก็เป็น 7 speed แล้วนะครับผมไฟหน้าอัตโนมัติ auto ตั้ง auto ได้เลยไฟหน้าอัตโนมัติตั้ง auto นะครับ แล้วก็มีเจ้า cruise control limit ความเร็วอยู่อีกด้านหนึ่งด้วย ตรงนี้ เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะครับ ว่ามี option อะไรบ้าง เอาแบบดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ตัวนี้แอร์ก็เป็นระบบอัตโนมัติแล้วนะครับ ปรับ auto แยกซ้ายขวาได้นะครับ มีปุ่ม Dynamic Select ก็คือเลือกโหมดเนาะว่าเป็น Eco เป็น Comfort เป็น Sport นะครับ นี่เพื่อ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ในแบบที่เราต้องการนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ Idling Stop เพื่อประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็เห็นเขาว่ามี Ambient Light คันนี้มี Ambient Light แล้วหลายสีด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย นี่ ดูซิว่ามีกี่สี Ambient Light Color นี่นะครับ มองด้วยตาเปล่าแบบที่ผมคำนวณแล้วนะ 16 สี นี่สวยๆเลย 16 สีนะครับ แดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า ชมพู ขาวนะครับ มันก็จะแอบอยู่ตามจุดต่างๆ เนาะนี่อย่างตรงที่วางแก้ว ตรงประตูนะครับ ถ้าตอนกลางคืนถึงจะเห็นชัดเลยนะครับ มันก็เพิ่มความสวยให้กับรถได้แบบเต็มที่เหมือนกัน เนาะแล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมชอบมาก Ambient Light เนี่ย ให้ feeling การขับขี่ตอนกลางคืนที่ดีมาก แล้วนี่ต่อไป เหมือนเดิม Panoramic Sunroof นะครับ ก็ หลังคาดูดาว combo กันมากกับไฟ Ambient Light เนี่ยตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้งานปกติเนาะไม่มี อาการค้างสะดุดหรือว่ามีเสียงอะไรนะครับ ก็นี่กดเปิดปิดได้ปกติเลย นะครับ กดทีเดียวพอเลย คันนี้สวยมาก ผมว่าภายในเนี่ยค่อนข้างแบบ90 95%ขึ้นเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีเลยสักนิด เจ้าของเก่าใช้งานดูแลดีมากๆ ไม่มีรอยเลย คอนโซลพวงมาลัย ไม่มีรอยเล็บ ไม่มีอะไรเลย แต่อยากให้มาลองนะครับ พวงมาลัย feeling การจับดีมากเลย นุ่ม ไม่เหนียวมือด้วย โอเค ก็คร่าวๆภายในประมาณนี้อะครับ ออปชันตัวนี้มันไม่ได้ถึงกับเยอะมาก แต่ว่าก็เน้น ใช้งานทั่วไปคืออะไรที่เราต้องใช้เนี่ยมันครบหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราดูเบาะหลังกันหน่อยว่าเป็นยังไง มาดูเบาะหลัง แคบไหมแคบตอนหัวเข้านิดนึง เนาะอาจจะเป็นเพราะผมก็ค่อนข้างสูงด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว CLA เนี่ยด้วยความที่ว่า ทรงเขาเป็นเหมือนคูเป้กึ่งกึ่งคูเป้นะครับหลังคามันจะค่อนข้างเตี้ยนิดนึง ในช่วงเบาะหลังเพราะฉะนั้นในเวลาเข้าก็อาจจะต้องแบบก้มนิดนึงนะครับส่วน ตำแหน่งที่นั่งก็ ไม่ถึงกับเข่าติด นะไม่ถึงกับเข่าติด ขายาวๆอย่างผมก็ยังไม่ติดนะแต่แค่แบบว่าอาจจะขยับอะไรมาก ไม่ได้ซะทีเดียวแต่ว่าก็ถือว่าสบายๆอยู่นะครับสบายๆอยู่หลังจะตรงไปนิดนึง แต่ก็ตามธรรมดานะครับของ ตัวรถที่มันแบบว่ากึ่งสปอร์ตมาแล้วเนาะหลักๆเลยก็อาจจะเน้นวิธีการใช้งานกันแค่คน2คนคนหลังนั่งได้แต่ว่าถ้านั่งระยะยาวระยะไกลอาจจะเมื่อยได้บ้างนะครับโอเคแต่ก็ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ผมว่าไม่ขี้เหร่ก็ประมาณนี้ภายในของเจ้า CLA 250 White Art Edition เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า cla250 White Art Edition ปี 2018 ตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมได้พูดไปรีวิวไปเนี่ยสวยไหมคุ้มไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยราคาหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ เราขายกันแบบ ถูกมากๆแล้วนะครับเพราะว่าก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีในราคาที่ถูกด้วยแล้วก็ดีด้วยนะครับอย่างที่บอกว่า คันนี้เรารับประกันทุกอย่างเนาะแล้วก็ใครที่สนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยหรือจะเข้ามาดูรถก่อนมาทดลองขับก่อนได้หมดเลยนะครับเนาะซื้อรถคันเป็นล้านจะไม่ลองขับก็กระไรอยู่นะครับเราเข้าใจนะครับลองเข้ามาลองขับดูก่อนได้นะครับว่าชอบไหมกับ feeling ของเจ้า CLA ตัวนี้ขับแล้วชอบไหมถ้าชอบคุยกันได้นะครับว่าแบบ ไหวตรงไหนไหวเท่าไหร่อะไรยังไงอยากขายนะครับคันนี้อยากขายเพราะว่าหายากอยู่นะในตลาดเจ้า White Art Edition ตัวนี้เดี๋ยววันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยววันหน้าผมจะพามาดูคันต่อๆไปอีกที่เป็นนางฟ้าประจำเต็นท์ของเรานะครับว่าจะมีรุ่นไหนบ้างแล้วก็มีตัวไหนบ้างคุ้มค่าราคาสวยถูกใจแค่ไหนนะครับ แล้วก็ออปชั่นเป็นยังไงบ้างเนาะ ส่วนเจ้าคันนี้ก็ฝากไปดูด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยช่อง matchcars channel เนี่ยก็จะมี เป็นคลิปคอนเทนต์ต่างๆมากมายเกี่ยวกับรถยนต์นะครับสวยๆงามๆนะครับหรือจะเป็นคลิปรีวิวรถที่พร้อมขายก็มีหมดเลยนะครับยังไงฝากด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคันต่อไปครับผมสวัสดีครับ
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.